อะไรตีกรอบเรา มันไม่มีแล้ว เรารออะไรอยู่ ถ้าเรามองตัวเราเองเป็น global citizen อะไปเมื่อไหร่ก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ผมชื่อทินกรเหล่าเราวิโรจน์เป็นผู้บริหารบริษัทนายเน็ตจำกัดนะครับ บริษัทนายเน็ตเราทำในเรื่องของเป็น Digital Solution Provider นะ เราทำซอฟต์แวร์ในการจัดการตั้งแต่โปรแกรมจัดการคลินิก คลินิกทันตกรรม คลินิกผิวหนังนะครับ แล้วก็โปรแกรมจัดการร้านค้าร้านอาหารนะครับ แล้วก็ล่าสุดเราออก solution ที่เป็นเป็นแพลตฟอร์มนามบัตรดิจิทัลชื่อ YourQR เป็นบริษัทคนไทยครับลูกค้าส่วนใหญ่จริงๆเรามีฐานลูกค้าถ้าในเมืองไทยอยู่ประมาณ ห้าพัน ราย จริงๆเทคโนโลยีเนี่ยมันมันเยอะเลยนะมัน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 มีหลากหลายนะตัวที่ผมรู้สึกผมว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆที่สุดเลยนะฮะก็คือตัวเว็บ สามจุดศูนย์ นะถามว่าเว็บ สามจุดศูนย์ คืออะไร ถ้าเราไปดูตั้งแต่ยุคเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับมันก็เหมือนเอาหนังสือไปอยู่บนออนไลน์นะครับเปิดให้ใครอ่านก็ได้ แต่พอมาถึงยุค สองจุดศูนย์ เนี่ยมันมีการ interact กันมากขึ้น อย่างที่เราเห็นใน Google อย่างที่เราเห็นใน Facebook นะครับเรามีคอนเทนต์ของเราไปอยู่ในแพลตฟอร์มเหล่านี้ แต่พอมาเป็นเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยมันเหมือนมัน เอามาตีความใหม่ เอาอินเทอร์เน็ตมาตีความใหม่นะครับแล้วกลายเป็นว่ามีกระบวนการที่เรียกว่าเป็น decentralized นะให้คนทุกคนที่เข้าไป interact เข้าไปใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ย มีความเป็นเจ้าของ หรือได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง เช่นจะดีไหมถ้าเราเข้าไปดูเว็บไซต์แล้วไปดูโฆษณานะแทนที่เราเห็นเฉยๆเนี่ยแต่ทุกครั้งที่เราเห็นโฆษณา มีคนได้รายได้จากจากที่เราเห็นเนี่ย แล้วเขาแบ่งเราด้วย มันทุกครั้งที่เราเข้าไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราไม่ได้แค่ไปทำแต่เราเข้าไปเป็นเป็นร่วมในการเป็นเจ้าของ หรือร่วมในการได้รับผลประโยชน์ด้วยนะครับมันเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจ แล้วมันก็ไปยุ่งเกี่ยวหรือใช้เทคโนโลยีหลากหลาย ตั้งแต่เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Data Analytics แล้วก็เรื่องของ Blockchain นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเว็บ สามจุดศูนย์ เหมือนที่รวมของหลายๆเทคโนโลยีรวมกันนะครับ ผมว่าในมุมมองผมเนี่ยมัน มีคนสนใจเรื่อง Metaverse กันเยอะนะแต่ว่าสำหรับผมผมมองว่า Metaverse เหมือนกับเป็นศัพท์ทางการตลาดมากกว่า ถ้าไปดูเบื้องหลังของ Metaverse เนี่ยใครเป็นคนชวนเราเข้าไป แล้วเขาชวนไปเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์หรือเราจะได้ประโยชน์ ในขณะที่เว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่ทุกคนได้ประโยชน์ มันเปลี่ยน เหมือนกับโครงสร้างของสังคมได้เลยนะบางทีเราเราอาจจะพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีอะแต่ว่าพอเข้าจริงๆมันมันก็เหมือนกับชีวิตเราเดี๋ยวนี้เรามาขึ้นอยู่กับมือถืออยู่กับอินเทอร์เน็ตกันเยอะมากขอบเขตมันเปลี่ยนแนวคิดวิธีปฏิบัติเรามากขึ้นนะเพราะงั้นชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับการสร้างรายได้การ ทำมาให้ให้ได้ผลประโยชน์ต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปนะหรือการที่เราไปปฏิสัมพันธ์กับใครอื่นๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทำธุรกิจก็จะเปลี่ยน นะวิธีที่จะได้รายได้มาก็จะเปลี่ยนเราอาจจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรายได้มันมาในรูปแบบของของคริปโต นะทุกครั้งที่เราไปทำทุกคนไปสัมผัสกับคริปโตทุกคนไปสัมผัสกับ เอ ไอ นะครับแต่ไปสัมผัสในไม่ใช่เฉพาะเป็นมุมของผู้ซื้อของผู้อะไรเท่านั้นนะแต่ว่าเราเหมือนเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเจ้าของไปด้วย Play to Earn นะครับเป็นเป็นคอนเซปต์อีกอันหนึ่งเหมือนกันที่เกี่ยวข้องกับเว็บ สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับว่า ลองนึกภาพว่าเด็กที่เล่นเกมติดเกมต่างๆเนี่ยคือเล่นยิ่งเล่นยิ่งเสียเงินยิ่งเล่นยิ่งเสียเงินเสียให้ใครเสียให้เจ้าของแพลตฟอร์มนะแต่พอเป็นคอนเซปต์ของ Play to Earn หรือคอนเซปต์ของเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยคุณสามารถที่จะเล่นแล้วก็ได้เงินด้วยนะคือการที่มีตัวตนตรงนั้นนะการที่ไปมีส่วนร่วมตรงนั้นนะครับ เวลาที่ใช้ตรงนั้นทุกอย่างแปลงเป็นเงินได้หมดเล่นมากได้เงินมากนะครับเล่นเก่งได้เงินมากก็เหมือนเป็นช่องทางในการสร้าง สร้างรายได้ใหม่ สร้างอาชีพใหม่ ผมว่ารูปแบบการขายช่องทางการขายช่องทางการได้รายได้มันก็จะเปลี่ยน นะครับอาจจะไม่ได้มองที่ตัวสินค้าอย่างเดียวสินค้าก็เป็นส่วนหนึ่งอาจจะมองเป็นเรื่องของเวลา นะเราทำยังไงที่ให้มีคนมาใช้เวลากับสินค้าของเราหรือบริการของเรามากขึ้นเราก็อาจจะได้ตังค์อาจจะไม่ไม่ต้องมีการส่งมอบสินค้าหรือของ เหมือนเดิมแล้วก็ได้นะครับเพราะงั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวเว็บ สามจุดศูนย์ มากขึ้นนะครับแล้วหาโอกาสจาก จากเทคโนโลยีใหม่จากแนวคิดใหม่ว่างั้นเราจะไปอยู่ตรงจุดไหนได้บ้างจะเป็นแค่เป็นผู้เล่นหรือเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีมันเป็นตัวผลักให้เราทุกคนเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้นะอยู่นิ่งคือถอยหลังเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะต้อง เรียนรู้แต่ว่า ลองคิดว่าถ้ามันมีเรื่องใหม่แล้วเราตัดสินใจเราจะหยุดเราจะไม่เรียนรู้ นั่นคือเราแย่แล้วนะแต่พอเราตัดสินใจก้าวที่จะเรียนรู้นะครับแรกๆมันอาจจะรู้สึกว่ายากหรือเป็นอุปสรรคแต่พอเราเริ่มเข้าใจเริ่มเห็นช่องทางต่างๆมันก็แค่เป็นเปลี่ยนรูปแบบนะแต่ว่าเรายังมีมีโอกาส แฝงอยู่ในนั้นเราต้องไปหาให้เจอแล้วพยายามพัฒนาตัวเราเองเนี่ยให้ไปไปกับกระแสคลื่นของของเทคโนโลยีให้ได้ ผมอยากจะเชิญชวนคนรุ่นใหม่เนี่ยให้มองตัวเองเป็น global citizen นะครับขอบของประเทศมันลดลง นะคุณเป็นคนไทยไม่ผิดแต่คุณก็เป็นคนของโลกเหมือนกัน ทำไมคุณไม่ไม่ action อะไรบางอย่าง ในฐานะที่คุณเป็นคนของโลกทำไมคุณไม่ขายให้คนทั้งโลกช่องทางมันเปิดแล้วเทคโนโลยีมันมันเปิดแล้วมันเหลือแต่ mindset ของเรา mindset ของคนรุ่นใหม่นะครับ